เดินทางเข้าร้าน เค เอฟ ซี กันแล้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่ร้าน Swensen's นี่ก็เป็นทางเข้านะครับ Swensen's ตรงนี้ไปเข้าในร้านกันนะครับ เอ้า เพิ่งเริ่มถ่ายเลยเนี่ยผู้ชม เอาใหม่นะครับ หมุนไปหมุนไปหมุนไปนะครับ หมุนไป นี่ของดี Swensen's ชุดแรกมาแล้ว
อาของวางอาปากกว้าง
และผู้ชมครับ คำนี้
ไม่เป็นไรหรอกเอาคิมเก็บให้น้อง
ก็คือ
มันตกพื้นหรือตกที่ไหน
นี่ครับ โรยน้ำตาลกรวดไปด้วยนะครับอื
เอาตักแล้วมาวางบนโต๊ะเอ้ยหยิบแล้วมาวางบนโต๊ะ
ม และนี่ก็คือก็เป็นผลงานของเรานะครับผู้ชม ฟังฟัง เกลี้ยงเลยนะครับ อันนี้เป็นงานนะจ๊ะ
Holding you, I know for sure that it's love is true. I'm saving all my heart just for you. Won't you say that you love me too? Like I love you.